ครับ วันนี้ก็ อากาศเย็นสบายๆนะครับ ก็เลยแวะมาที่วัดหนองจอก วัดหนองจอกนะ มาที่ริมคลองน้ำแสนแสบ ตรงนี้กรุงเทพนะครับผม ก็ ผ่านมาก็ นึกถึงผู้มีชีวิต ไม่ใช่อวด เด่นอวดดีอวดเลิศอะไรนะฮะ ก็คือทำให้สบายใจ อ่า แบ่งปันแบ่งปัน ไม่ได้มากมายนะครับสิบยี่สิบสามสิบนะฮะ มานั่ง อ่า เตรียมพร้อมนะฮะ นี่คือ ให้อาหารปลา ครับ สามกระปุกเล็ก สามกระป๋องเล็ก ตรงนี้เขาเรียกว่าริม แม่น้ำคลองแสนแสบ ระหว่างหนองจอกมินบุรีนะฮะ ตรงนี้ที่ตั้งวัด พุทธสถานอีกแห่งหนึ่งวัดหนองจอกกรุงเทพมหานคร นะ คลองน้ำนี่ก็ สบายสบายตา เนาะดูนะฮะ สัตว์สาวสิ่งก็มาอาศัยในวัดในวา พึ่งบุญบารมีนะครับ อ่ะ นี่ก็ไม่ใช่วินชัยพรอวดเด่นอวดดีแล้วนะฮะ แวะมาที่วัดนั่งวัดอากาศดีนะ มีคลองน้ำมีต้นไม้สงบจิตใจบ้าง ฮะ ให้อาหารปลา เนาะ ครับ อ่ะ เผื่อทุกคนมีโอกาสแวะมาดูมาชมก็ได้มาทำบุญวัดนี้ก็มีหมดสังฆทานก็มีให้อาหารปลา วัดหนองจอกกรุงเทพมหานคร ครับ บอกข่าวเราแจ้งนะครับ ผมวินชัยพร มาดูได้นะครับอ๋อนกก็เยอะเนาะ ปลา อ่ะ นี่จะได้ให้อาหารปลาแล้ว ครับ